นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วาจีกรรมสี่
วาจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
ที่ลูกลูกล้านล้าน
ที่ลูกลูกล้านล้าน
ได้ทำความ
ได้ทำความ
สัพปมาทผาดพลัง
สัพปมาผาดพัง
กับพ่อกับแม่
กับพ่อกับแม่
กับพ่อเท้าแม่เท้า
กับพ่อเท้าแม่เท้า
ต่อหน้า
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ที่รู้ก็ดี
ที่รู้ก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ขอให้พ่อกับแม่
ขอให้พ่อกับแม่
พ่อเท้าแม่เท้า
พ่อเท้าแม่เท้า
จงอาโหสิกรรม
จงอาโหสิกรรม
ให้กับลูกๆล้านล้าน
ให้กับลูก ล้านล้าน
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
จนกราบเท้า
จนกราบเท้า
เข้าสู่ปารินิพพาน
เข้าสู่ปรินิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
เบื้องหน้านุ่นเถิ
เบื้องหน้านู้นเถิด
สาธุ
เอาเถียงให้แม่กับอาขอก่อน ถึงถึงแต่เดี๋ยว วัดหน้า
จะรับไปให้ฟัง
เอาสิ
เดี๋ยวเด็กๆอยากไปตึ้งตูบเอาไปตั้งใช้ตาคน
ที่มาที่ลงที่ที่ที่หันอยู่มาที่หันมันรับตู
ส่งมือฟ้าหรอก ขึ้นไปเอารับสิไปใส่ท่าตะเพียน
มันก็ต้องใส่
นี่แยกทุกนะ
วางปื้อวางไป
เออเย็บ นี่เยี่ยม เออกล้วย
นี่นะบ้านเรา
เย็บออกกล้วยตลอด
ไม่ได้พอได้ปะไม่มี
เออ ตั้งเราตรงนี้ กัน
เดินลำบาก
เดินเพื่อตั้งกับกลาง
เลื่อนเลย หลักมือนะ หลักมือลำบาก
อายุวันนาสุขภาพลาก็มีความสุขกายสุขใจปราศจาก โรคโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดไหลเงินทองไหลมาเทมา ให้มี กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ อยู่ดีกินดีมีสุขตลอดปีไม่ตื่น เอาแต่ซ่อม อายุวันนาสุขภาพละ
ก็ได้ลง
เออก็เป็นสุข มีความสุขตลอดเลย
เราก็ได้ลง
เออ
ยกทั้งตัว แล้วไหนบอกตีห้าไม่ใช่เหรอ
อายุนะสุขภละสุขกายสุขใจ
มือก่อน ขอพอมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับ
เออ
สุข
ลูกๆหลานๆ
ภาพแข็งแรง
อายุวัน
ไปน
ให้มีตา
นาสุขภ
า
ปัญญา
ละอายุ
นๆให้
รัก
สุขะ
ให้ค่ะ
ให้มีเงินมีทอง
อายุวันนาสุขภละเออมีความ
ให้ไหลมาเทมา
สาธุ
สุขกายสุขใจมีความเจริญก้าวหน้า
ตลอดปีปีไม่
รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้รุ่งเรือง
ค่
โรคภัยไข้เจ็บ
ตลอดไป
ะสุขภาพแข็งแรงสาธุสา
อย่าได้เบียดเบียนเราทราบบัญชาสัตว์ก็ให้เพิ่มพูนเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเถิด
ธุ สาธุ ค่ะกันเรียบร้อย
ผี
สุขสุขอายุโนสุขัง
เออ
ผีไม่ชอบเด็กพลังบวกเขากำลังทำพลังบวกแม่
พลัง
เอานักชม เดี๋ยวแม่เนี่ย
อายุโนสุขังพลังก็
แข็งแรงอยู่ดีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกๆหลานไปนานๆ
อายุ ให้มีความสุขยิ่ง
เออ
ตลอดไป
เอาดิเราดีก่อน อายุวันนาสุขภละมีความ
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จทุกประการ
สติปัญญาเทียบเล่มไว้ที่
อื
เป็น
ไว้
ม
รูปรูป
เงินทองก็มีการหา
สาธุสาธ
ตลอดปี
การเงิน
ุ
ให้ได้ผลที่ดีเกิดที่ดีดี
ตลอดปีใหม่และ ตลอดไป
แล้วก็ได้ทำงานอายุวันนาสุขภละอืม
ใช่เถอะ
อืม
กำยานัวกันว่า
ไปจ้ะไปจ้ะ
ตีพวกกันนะกิ๊กกัน
มันแอตีบัวมันกาม
ยกข้างกัน
ตีว่ากันเลย
ตีพวกกัน
มันแอตีกาม
เอากล้องนะลูกเร็ว
เออก็มาอายุวันนาสุขภละก็มีกำลังกายกำลังใจเกิดมีความสติปัญญาเจียบหัวเจียบจ้านจะป่วยต่อปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างตื่น
ใช่เถอะ
เด็กเออ
ในเต้านี่ต้องยกอีกเยี่ยมในเต้าให้นะ
อายุนะสุขภละ สุขภาพแข็งแรง
เอาเอาไม่เรามือที่
เดี๋ยวตา
ก็ให้
เออ
ขอให้พ่อเท้า
อายุวันนา
มี
สุขภาพ
สุข
มี
แข็งแรง
ภละ
สติปัญญาตอบให้
อยู่นาน
มีความสุข
ได้ทุก อัน
อายุวันนาสุขภละมีความสุขกายสุขกาย
อย่าเจ็บจากกาย ศัตรูมาศัตรูให้ข้ามากายคนลูกนะ
สุขใจมีสติปัญญาเทียบเล่มศึกษาสุขหน้าวิชาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแก้ได้ตอบได้
เป็นรูปเป็นรูปอายุโนสุขังพลัง
มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
ๆ เนี่ย สาธุสาธุ ค่อยแม่เท่าสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว
อายุวันนาสุขภละให้มีความสุขสุขภาพ
อยู่นาน
บอกลูก
สุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใด
ย้อนลงอายุวันนาสุขภละมีความสุขกายสุขใจกัน
ก็ได้สมความปรารถนา เรียนสอบไปปั้น
ตัวแจ้งจะป่วย
ตั้งใจสอบอะไรมาก็ได้
ลูกสาวตั้งเตือนเรียนหนังสือจำใจจำใจ
ครบเลยค่ะ
อายุมีความสุขความเจริญตลอดไปเตือน
เอา
ไม่เอา
มานี่
ลืมไป
อ๋อน้ำเลยไม่ใช่
อ๋อ ไม่กล้ากันลืม
อ่า
เดี๋ยวนางก็ป้วนลงไปนะ
นางรับพร
อายุวันนาสุขภละ มีสติปัญญาเทียบเล่มนะ แล้วอย่าดื้อต่อพ่อแม่แม่เฒ่าพ่อเฒ่า
นั่นเลย
แล้ว สอบไปป้านน้ำใจอะไรให้ได้
นั่นเป็นยาเทียมเล่นเลย
ๆไม่ต้องให้แม่เท่าเอา
เราแยกออกแล้วมาเตียนเออถูก
เอานี่คืออายุนะสุขภละ
เออนี่ตั้งไว้แล้ว
ไม่จุ่มน้ำไปก่อน
เออจุ่มน้ำไปก่อน
จุ่มน้ำก็ได้หรอก
เพราะมันปลอดภัย
นี่ใส่ในโคมนี้
ไม่ปื้อไป
น่าจะเป็นโค
อ่าจุ่มไหนก่อน
ใส่ในโคมนี้เลยใส่ไป ใส่ไปแต่ไม่ปื้อเราก็ไล่
ใส่แล้ว
ไม่เดี๋ยวมันละลาย
คอยมาตก
โอ้มันไป
พอปลอมเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวปอกกันล้างข้าวแม่ก่อน
เอาเอาเอา เอาเยกไว้
ก็นอนน้ำไม่ถึง
เอารวมรวมรวมโคม
อ่ะไปเข้าไป
วางรับพร
แน่ๆนะแม่นะ
อ่ะน้อง ข้าวมา
ข้าวมาเก็บแกง
ไม่ใช่เห็นนี่กามาเลยทำไมเห็นกลอยออก
ไม่ไม่อยากเห็น
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัม
วิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลก
วิจาจารณะสัม วิโต
วิทู อ
อานุ
นุตตโรปุริสธัมมสารถิ
สัตมสารติสัต
เทว
เทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติ
มนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ
โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สา
สาว
วก
กสังโฆ
สังโฆ อุจุปฏิปันโน
อุจุปฏิปันโนภะคะวะโต
ภะคะวะโต สา
สาวก
วก
สังโฆ
สังโฆ ยายาปฏิปันโน
ปฏิปันโนภะคะวะ
ภะคะวะโต
สาว
สาวก
กสังโฆ
สังโฆ สา
อาม
มิิ
ติปฏิปันโนภะคะวะโต
จิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สาวก สังโฆ
ยาทิตังจตาริปุริสายุกานิยตาปุริสปุกลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญจาลิการณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชัยโยโห หิชัยสุชัยมังคะเลงอปราชิตาปะลังเก สิเสปทวิโปคะเรงอภิเส เกสะปะพุทธานัง กาปะโต ปะโมสติสุนัขกาตังสุมังคลังสุภาปตังสุมุตติตังสุขาโน สุมุตโต จาสุริตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโน กรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลปันตเต ปาตากิเล สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเว สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอนุภาเวนะ จตุราสิติสนาสตามาคันธานุภาเวนะปิตากัตตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โรคาสัพเพ เตปยาสัพเพ เต อันตร ยาสเพเตอุปัทวาสเพเตทุนนิมิตตาสเพเต อวมังคลาวินัสสันตุอายุวัตตะโกธนวัตตะโก สิริวัตตะโกยาสวัตตะโก พลวัตตะโก วันนาวัตตะโก สุขวัตตะโก โห ตุสาพทาทุขโรคาพยาเว ราโสกาสันตุจุปัตตวา อเนกังอันตรายาปิวินัสสันตุจเตจะสาชยสิทธิทานังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยาสวาสตวัตสาจังอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต เอาเป็นสุขเป็นสุขทุกคนลูกเป็นสุขเป็นสุขลูกลูกเป็นสุขเป็นสุข
เออทุกคนเลยเป็นทุกข์เป็นทุกข์ เป็น
เอา
เป็นสุข
ทุกข์เป็นทุกข์
เอาทำอะไร
อายุวันนะ
เป็นทุกข์
ทำอะไรอ่ะ
สุขาปลานะอายุวันนะสุขาปลา
อายุนะสุขา ก็มีความสุขแล้วถึงโลภะธรรมแดนปรารถนา
ความเจริญ ยตาบันตากันขึ้นนายอยู่ใน